ไทยจีน ฟรีวีซ่า อย่างเป็นทางการมีผลวันที่หนึ่งมีนาคมนี้ ไทยจีน ฟรีวีซ่า อย่างเป็นทางการมีผลวันที่หนึ่งมีนาคม หกสิบเจ็ด โดยนายปานปรีพหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และนายหวัง อี้ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลาง ด้านการต่างประเทศพรรคคอมมิวนิสต์จีน ร่วมลงนามในพิธีความตกลงและเอกสารสำคัญไทยจีน ว่าด้วยการยกเว้นการตรวจลงตราซึ่งกันและกันสำหรับผู้ถือหนังสือเดินทางธรรมดาและหนังสือเดินทางกึ่งราชการโดยจะเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายปานปรีพหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และนายหวังอี้สมาชิกกรมการเมือง ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลางด้านกิจการต่างประเทศประจำพรรคคอมมิวนิสต์จีน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ได้ร่วมลงนามความตกลงระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยกับรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนว่าด้วยการยกกะ เว้นการตรวจลงตราซึ่งกันและกันสำหรับผู้ถือหนังสือเดินทางธรรมดาและหนังสือเดินทางกึ่งราชการ ในโอกาสที่นายหวังอี้เยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มกราคมนี้ ความตกลงฉบับนี้จะมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสาระสำคัญได้แก่ จะยกเว้นการตรวจลงตราสำหรับผู้ถือหนังสือเดินทางธรรมดาของไทย และผู้ถือหนังสือเดินทางกึ่งราชการและหนังสือเดินทางธรรมดาของจีนในการเดินทางเข้าออก หรือผ่านแดนของทั้งสองฝ่ายซึ่งมีระยะเวลาพำนักแต่ละครั้งไม่เกิน สามสิบ วันและรวมระยะเวลาไม่เกิน เก้าสิบ วันภายในช่วงเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วันใดๆยกเว้นกรณีการพำนักถาวรการทำงานการศึกษากิจกรรมด้านสื่อหรือกิจกรรมอื่นๆที่จำเป็นต้องได้รับการอนุญาตล่วงหน้าจากหน่วยงานที่รับผิดชอบ